นะครับผมสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับผม
อยู่บ้านเลยครับผม
โคกสง่าครับ
โคกสง่าตำบลอำเภอครับ
ตำบลบ้านเรืออำเภอภูเวียงครับจังหวัดขอนแก่น
ครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ควายตัวนี้เป็นสายเลยครับเนี่ย
ดาวซีพีครับ
ดาวซีพี ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับ
ลูกสองครับ
ลูกสอง สถานะตอนนี้
ความว่างครับลูกเขาจะได้เหรียญครับสี่มือหามือครับ
ลูกเพิ่งสิได้เดือนสี่มือหามือนะครับเนาะ นี่ก็นี่บ่ลูกเพิ่นนะ
ครับผม
เป็นลูกของตัวใดครับผม
ลูกยิ่งใหญ่ครับผสมจริงมา
เจ้ายิ่งใหญ่ผสมกิ่งลูกหลาไปพุ่นเลย ไปนี่ เบิ่งดูครับโอ้ยาวดีผสมตัวแท้เลยเนาะครับเนาะ
ครับผสมตัวจริง
บ่มีใบเนาะครับเนาะ
บอครับผสมตัวจริงครับ
ครับผม ช่วงนั้นครับผมช่วงนั้นหมอโอเพิ่นบ่ทันเฮ็ดใบเด้อครับเด้อ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมีใบแล้วมีหลอดพร้อมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นทับมาผสมกิ่งมา เพราะว่าใบหมอโอกับเพิ่นเฮ็ดออกมาบ่ทันได้พอห้าหกเดือนครับประมาณนี้ครับผม ว่ากันบ่ได้ครับผม ควายตัวนี้สูงประมาณ หนึ่ง
ร้อยสามเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าเป็นสายเลือดดาวซีพีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่สองแม่ท้องว่าง
ครับผม
โอ้งามงามสวยดีครับผม เบิ่งคอลูกด้วยครับโอ้ยคอลูกเจ้ายิ่งใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม
ตัวเมียตัวเมีย
ครับผมเป็นตัวเมียด้วยครับเด้อเนี่ย ได้เดือนครับจากมือครับ
เหรียญครับสี่หามือแล้วครับ
เดือนกับสี่หามือเบิ่งเบิ่งบันไทยด้วยครับ ตัวแม่ย่างดีด้วยครับเด้อ นี่แหละครับมื้อนี้มาชมของงามครับผมเบิ่งบันไทย แม่ครับผม สายเลือดดาวซีพี ครับได้ลูกมาสองตัวแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้สิเปิดจักตัวครับผม
เปิด หาตัวครับ
ห้าตัวนะครับเด้อคมนี่ครับเดี๋ยวเรามาสอบถามราคาครับผม เปิดราคาเท่าไหร่ครับคมนี่
สิบห้าหาพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะ
ครับผม
ราคานี่ว่าต่อรองได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่นะครับโอ้งามดีครับผม มาเบิ้งตัวแท้ได้นะครับเด้อผู้ใดอยากเบิ้งตัวแท้ครับผมอยู่บ้านโคกสง่า อยู่ภูเวียงครับผมมาฮอดภูเวียงก็โทรมาหาเราเลยครับ นี่นะครับเบิ้งเขาสวยงามดีครับผม เล็บดีครับผมเล็บดี เล็บสวยครับผมเล็บน้อยกอดดีเด้อครับเด้อ นี่ครับเล็บหลังห่างไง ขวนดีครับผมขวนตกสวงขวาครับผม ขวนก็ดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ครับผม นี่ครับผม เขาขึ้นในหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ เบอร์โทรศัพท์ครับผม ซื้อแล้วก็หมู่บ้านอำเภอ จังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ้งโคมต่อไปครับ นี่ครับผมเรามาเบิ้งลูกกันลูกเจ้ายิ่งใหญ่ครับผม ได้เดือนครับอีก สี่ห้ามือ ซื้อมาจากไหนนี่ น้องเดือนเพ็ญโอ้ยขวนตกสวงครับผมน้องเดือนเพ็ญ แม่แม่เพิ่นซื้อว่าจังไหน
สวงท้องสวงทอง
ฮะ
สวงท้อง
แม่ดวงทอง
สวงสวง
แม่ตวงทอง คือว่าว่าตักท้องเอารถตวงท้องมันนี่ เดี๋ยว เอาไปชมเลยครับผม นี่แหละครับผมตัวนี้คมที่สองครับผม แม่นี่ซื้อว่างไหนทำกัน
ใบเงินครับ
แม่ใบเงิน สถานะตอนนี้
ทับ เมื่อวานนะครับทับเจ้าสันครับ
โอ้มันขึ้นเมื่อวานนี่เต้
ครับไปได้เสียบไปเลย
โอ้ครับผมลูกพ้นได้จากเดือนแล้วครับ
ลูกได้สองเหรียญครับ
เป็นลูกเผือกนะครับเนาะแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามแปดครับ
หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม สายเลือดมันจะใส่นอครับนี่
สายปันสุรินทร์ครับ
สายปานสุรินทร์เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ ใส่เบิ้งใบนะครับผม ทับเจ้าสันครับผม นี่ครับผม ขึ้นมือหวานเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ ขึ้นก้อนนี่เสียบไว้วัน
ขึ้นมือก้อนนี่ครับผมขึ้นได้สองมือแล้วล่ะว่าตามหลักเกิดได้เพิ่งมาทับมือหวานนี่ มีใบมีหลอดครบครับผมอ่ะ นี่ครับผม อ่างไงเด้อครับเด้ออ้วนดีเราให้ไปเบิ้งลูกครับผม เป็นลูกตัวผู้ป่ะครับเนี่ย
ปู่ครับ
สายเลือดเด้อครับนี่
เพิ่นว่าเกี้ยวฟาดแล้วบ่อยากแอบอ้าง
เขาก็ว่าควายเผือกเนาะครับเนาะ
เอาว่าควายเผือกกันละเพิ่นว่าเกี้ยวฟาดแล้วเพิ่นหาใบบ่เห็น
ครับผม เพิ่นก็ว่าเขากับบ่ว่าน้ำเพิ่นดอก
ครับบ่ว่าดอกบ่ว่าเดี๋ยวสิว่าแอบอ้าง
ครับผมสิว่าแอบบ้างมาแก้วฟ้าไปดิเป็นควายเผือกเด้อครับเด้อตัวผู้ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ควายคมนี่ครับผม
แม่น
นี่ครับเบิ้ง อ่างไงดีไหมครับผมอ่างไงเหงา ผู้ใดสนใจกะ กิ่งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผมเบอร์โทรศัพท์ เบิ้งอีกเลยครับเด้อ จดออกครับ เอฟ ซี ครับผม ท่านใดที่สนใจครับผม คมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดสิบสี่ครับ
เปิดหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
ครับผม
ดึงเบรกนะครับผม ไปหลายอย่างดู ควายบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับครับรับประกันทุกอย่างครับ
รับประกันทุกอย่างเด้อครับ แต่ว่าอันติดบ่ติดบ่ทันได้รู้เพราะเพิ่นเพิ่งทับมือคืนนี่
แม่น อันนั้นบ่รับประกันครับ
เออครับผมแต่ว่าควายบ่มีปัญหา
บ่ครับ
เบิ่งเล็บเด้อครับเด้อเล็บครับผมเล็บสวย เล็บดีครับผม เล็บน้อยกอดดีครับผม นี่แหละครับผม เบิ้งบันไทยเด้อครับโอ้ยอ้วน ขนาดลูกสองเดือนเลยกินนมเลยเนี่ย ยังบ่จอยขนาดตัวผู้เด้อครับเนาะ
ลูกสามค่าทอง
อ๋อลูก <laughs> ลูกสามขาท้องครับผม
แต่ค่าทองก็จะทำไปแล้ว
เพราะว่าทับเลยเด้อครับเด้อเพิ่นเรียกว่าได้ลูกสามขาท้องครับผม นี่แหละครับผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อได้ลูกตัวที่ไหนล่ะครับนี่
ลูกสองลูกสามเข่าท้องไปก็มันครับ
ลูกสามเขาท้องนี่นะครับผมทับเจ้าสันไว้นะครับ นี่แหละครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลาง เบอร์โทรศัพท์ครับผม จดครับ เอฟ ซี ครับผม บ่คักใจจังใดก็มาเบิ่งตัวแท้ได้เด้อครับเด้อ บัดเฮามาเบิ่งตัวสุดท้ายเด้อครับ
ตัวเก้ากับตัวนี้
นี่แหละครับผมตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายเด้อครับผมอ่างไงครับผมยาวดีครับผม สายพัฒนาครับผู้ใดสนใจครับผมกิ่งกลางเด้อครับเด้อเบิ่งบันท้ายครับผม ตัวนี้เพิ่นกระทับเก้าเจริญไว้เนาะครับเนาะ
ครับเรียนก็
เก้าเจริญครับผมนี่ครับผมมือทับครับผม ทับวันที่สิบครั้งที่หนึ่งสิบธันวาหกสาม ไปกำหนดคลอดสิบเจ็ดตุลาหกสี่ครับผม ได้รู้มาจากตัวแล้วครับเนี่ย
แม่สาวครับแม่สาว
ควายแม่สาวด้วยครับสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเบิ้งบันไทยด้วยครับเด้อเบิ้งบันไทยโอ้ยไงอ่างไง นี่นะครับผม เล็บดีนะครับเล็บดี บ่มีตำหนิครับผมคอไงคอตันดี เบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ่งกลางสอบถามได้ครับผม ทับเก้าเจริญครับผมเก้าเจริญนี่ครับมีใบมีหลอดพร้อมครับนี่หลอดครับผม เก้าเจริญครับผมผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ เปิดราคาเท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
สิบเอ็ดหาพันครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับผมต่อรองได้บ่นี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ราคานี่ต่อรองได้ครับผมควายบ่มีตำหนิดังเนาะครับเนาะ
บอครับบอครับ
จูงย่างไปอยู่นะ เวลาย่างโชว์ด้วยลูก สิขาทกขาถอนคือจะงัวพุ่นบ่ พุ่นนะครับผม เบิ่งอ่างด้วยครับ ควายสูงร้อยสี่สิบเอ็ดมาเบิ่งตัวแท้ได้เนาะครับเนาะ
ครับครับว่ามึงตัวแท้เลย
มาเบิ่งตัวแท้ได้เลยครับผม ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางสอบถามได้เลยครับเด้อเบอร์โทรกันนี่แหละครับผม คืนนี้ก็แล้วครับเบอร์โทร ผู้ใดสนใจหรือมาเบิ่งตัวแท้ได้ครับผมทั้งเบิดควายอยู่นี่ห้าตัวขายเบิด เว้าราคาถือใจปิดราคาด้วยครับมีรถส่งฮอดบ้านพร้อมเรียบร้อย นี่นะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท โคมนี่กับลูกดาวซีพี แม่ลูกครับผมเป็นลูกของยิ่งใหญ่ครับผม โอ้ยควายเดี่ยนกว่าเบิ่งด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม เบิ่งคอด้วยครับเป็นแต่สังครับ เบิ่ง ผู้ใดสนใจนะครับเด้ออยากได้ของดีของงามมาเบิ่งเอา สายเลือดก็ดีครับผม ราคานี่ก็พอฟังอยู่ดอกครับผมมันเป็นแม่ลูกเนาะถ้าเป็นตัวเดียวมันก็ธรรมดา โอ้สอนลูกครับผมสอนลูก เบิ่งดิ อีหลาซื้อว่าจังไดก็ลืมเหรอ น้องเดือนเพ็ญ แม่ซื้อว่าน้องตวงทอง
ครับผม
จำเอาครับผม เทียบสีท่านใดนะครับเด้อ นี่แหละครับผมโดยรวมเนาะครับเนาะ ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวแท้ได้เด้อครับ ลูกตัวผู้ครับผมหนึ่งแสนเท่าไหร่กันหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทครับผมแม่ดอนเนี่ยครับผมข้าสั้นกับที่นี่นายเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมผู้ใดต้องการชื่นชอบในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผมแต่ว่าบ่าวโจบ่ค่อยไปไทยงัวดอกบอกตรงเลยครับได้แบบถนัดทั้งควายไหมครับผมบอกก่อนเด้อครับเด้อแต่ว่าก็มีโอกาสก็จะไทย เอฟ ซี เบิ่งเก่าแหละครับผมสวัสดีครับ